<coughs> เดี๋ยวเราลองดูนานี้นะครับ ตีดูเรื่อยๆ ตีสุ่มๆไปเรื่อยๆนะครับเราเราก็ไม่รู้นะครับว่าปลามันอยู่ตรงไหนเพราะว่าน้ำเนี่ยมันเต็มนาไปหมดนะครับ เราก็อาศัยตีตามร่องตามอะไรไปเรื่อยๆครับถ้ามันมีตัวเนี่ยมันก็ กัดแน่ๆครับ นั่นไงครับนั่นไงครับ กัดแล้วนะครับ นี่ไงบอกแล้วว่ามัน มีตัว เป็นปลาช่อนนานะครับเนี่ย <laughs> ไซส์อย่างนี้ไม่เหลือครับเต่าฮับนี่เก็บเรียบเลยครับไม่ต้องห่วง ขอแค่กัดนะครับ ยังไงก็โดนฮะนี่ ดูไซส์ปลาเนี่ยครับเล็กมากๆเลยนะครับเนี่ย ดูครับ เต่าฮับนี่เก็บเรียบนะครับไม่ต้องห่วงปลาช่อนนานี่เหมาะมากเลยนะครับกับปลาช่อนไซส์ป๊อกๆเนี่ย อ่า ก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็สำหรับ น้าๆนะครับก็ลองพลิกแพลงดัดแปลงลองเปลี่ยนมาใช้ดูก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้บังคับนะครับ <laughs> ตัวเล็กๆนะครับผมปลาก็ตัวเล็กๆเหมือนกันนะครับ กัดติดดีด้วยนะครับนะ เนี่ยครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผมเต่าฮับนะครับก็เดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับก็วันนี้มาลุยนานะครับ โอเคครับผม เต่าฮับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมฝากไว้ด้วยครับ โอเคสุดยอดมากครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อครับ